สามพระเอกเลยค่ะ
ตรีภรภัทร โอเค เจนไบร
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
อุ้ย ไบรท์
ครับผม
ไม่เจอกันนานแก่ไปเยอะเลยนะของออกเลย
เฮ้ย เขาทำเขาทำไปแล้ว
โดนต่อต่อยมาครับ
ต้องต่อต่อยมา โอ้นี่เอาเอาพระเอกมา present ละครของเขาเลยครับพี่บอยฮะ
อ้าวอันอันนี้ก็คือ อันนี้อันนี้ก็คือเอ่อสามพัทของเรานะฮะ
อ่
ใช่ต้องเอาสามพัดมา
ร้
า
จากความฮอต
อนไหม
โอ้สามพัน
ไบรท์นรภัทรฟิล์มธนภัทรตรีภรภัทรครับ
ตรีภรภัทร
โอ้โห
ที่เขาเลือกมาไม่ใช่เพราะว่าเก่งหรืออะไรนะครับแค่ชื่อคล้ายๆกันเฉย
ชื่อพัด ชื่อมีชื่อพัดชื่อพัดสรุปแล้วเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนชื่อพัดหมดเลยนะตอนเนี้ย
แย่
ฉันไปเปลี่ยนชื่อเป็นกิติพัฒน์ทันเปล่า
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วซึ่งเดี๋ยวปีที่จะถึงนี้เนี่ยมีซีมีละครที่ให้เห็นความร้อนความฮอตเยอะมาก
ไม่ทัน ไม่ทัน
ๆโอ้เยอะจริงครับ
พี่ได้ยินมาว่ามีคนหนึ่ง
เออ มากกว่า
มีโปรเจกต์ละครสองเรื่องในปีนี้ใครครับ
ใครวะ
เรานั่นแหละ
ใครใครร้อนตัวใครคนแรกที่ร้อนตัวก็
เรานั่นแหละ
ใครร้อนตัวไม่ให้เล่นหน่อยเห
คนนั้นแหละ
แหม
รอ ครับผม
ไหนคุณมีละครสองเรื่องเลยเหรอ
แอบเนียนนะเรา
ครับผม
เอาเอาที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าเรื่องแรก
สองเรื่องอ่าพี่ฟิล์มก็มีสองเรื่อง
เรื่องแรก
ครับ
ผมได้ยินมาว่าละครเรื่องแรกคุณแซ่บมากจริงไหม
บอกได้เลยว่า มากครับ
คือคือต้องบอกว่าเอ่อสองรุ่งของเราก็จะมีความหลากหลายนะครับ
ครับ
เรื่องแรกที่เราจะนำเสนอเนี่ยเราเราเรียกว่าเป็นละครแซบละกัน
ฮะ
นะครับนำแสดงโดยคุณพี่ฟิล์มธนภัทรของเรานะครับ
ครับ
จะแซบแค่ไหนเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ แซ่บไปทุกคน
แซ่บ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
นี่นอกจาก นอกจากแซบแล้วว้าวกับนักแสดงมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้ก็โอ้โหแบบสามเลยเหรอ
เกินไปเปล่า
ไม่ใช่หนึ่งแต่มาถึงสามเลยนะ
เกินไปเปล่าเราอ่ะ
ในละครไงครับ
โอเค
อ๋อ
อยากรู้เลยอ่ะพระเอกชื่ออะไรชื่อนัวเนียหรือเปล่า
เสีย ไม่แต่เราแต่เราว้าวกับนักแสดงด้วยเพราะมันมีความใหม่อยู่ในเนี้ยพี่เจี๊ยบพี่จิตรา
ครับ
อ๋อ
เดียน่า
ซึ่งเขาก็มาร่วมงานกับช่องวันเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
และ ครั้งแรก ใช่เดียน่า
อุ้ย
นาน่า
นาน่า
ซึ่งทั้งหมดก็คือคุณ
ใช่ครับ
น่า
เดี๋ยว
น่า
น่ารัก
หลายหน้าเลย
เดี๋ยว
น่า
น่ารักน่า
นะเรา
รัก
รักน่ารัก
หลายหน้าเลย
เป็นคนหลายเรื่อง
น่ารัก
นะเรา
อ่ะอ่ะยังไงยังไงยังไงเรื่องนี้
คิดดีไม่ได้เลยเมื่อกี้
เออมันมัน
นะฮะ ก็ก็เอ่อจริงๆอันนี้อันนี้เกิดเป็นบทประพันธ์ของคุณกฤษณาโศกสินนะครับวิมานไฟ
โอ้ครับ อ๋อ
อ่า ครับถ้าเผื่อใครที่เป็นแฟนนิยายก็ก็จะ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 รู้จักจะจำได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเอ่อเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่
ครับ
นะครับว่าวิมานสีทองเนี่ยเอ่อมันจะออกมาแล้วแล้ว
อารามขนาดไหน
แซ่บแบบเอ่อสมัยนี้ได้อย่างไรตรีก็เล่นบทเป็น
ทนายครับเรื่องนี้
ทนาย
โอ้
ว้า
โอ้ตบมือสิครับรออะไรครับผมเป็นทนายที่ผมเป็นทนายนะครับ
ว เออ เฮ้ย
ซึ่ง
ยากนะ
ซึ่งอันนี้ตรีทำการบ้านเตรียมตัวอะไรไงบ้างครับ
จริงก็มีการไปเวิร์กช็อปที่ศาลเลยด้วยด้วยครับด้วยกันไปกับทีมงานเลย
อ่า
แล้วก็มีการแบบไปนั่งดูแบบสัมผัสบรรยากาศจริงๆ มีการคุยกับทีมงานว่าอยากจะให้เป็นแบบไหนแบบไหนจะแต่ที่สำคัญเลยจะทำให้มันสมจริงมากที่สุดครับพี่
โอ้
ครับต้องไปเวิร์กช็อปถึงศาลเลยนะไปพูดคุยกับทนายไปอะไรไงด้วย
ใช่ครับก็มีการเวิร์กช็อปทนายแล้วก็มีการเวิร์กช็อปกับพี่แอฟด้วย
ครับ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว
นี่
อุ้ยพี่แอฟ
สิ
ทำกันบ้าน
อุ้ย
แม่อยู่ดิ
เผยซะแล้วเผยซะแล้ว
นี่อ่ะ
ตื่น
เผย
มันชอบ
เต้นตื่น
ซะแล้ว
หลุดเนี่ย
เต้นตื่นเต้นเขินเขิน
ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วมั้ง
เขินอ่ะ
อ่ะก็รู้เลยแล้วกัน
อ่ะเราไปดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะครับครับผม
เอาไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ เสียงให้น้องชายผมหน่อยนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
มันว้าวมากเลยฮะ
เอาเอาตรงนะ
เคมีดีมากเลยนะครับ
ไบร์ท
ครับ
แกใช่
เฮ้ยนักแสดงที่ดีใช่ไหม
ได้ ส่งได้ส่งได้
เป็น ใช้บทบาทใช่ไหมครับ
ส่งได้ ส่งได้มากส่งได้มากคือกลมคืนเลยแหละกลมคืนแหละ
ไม่แล้วพอแล้วพอช็อตที่แบบว่าใกล้ๆก้าวสุภัสราก้าวนะนี่กิ้วก้าวใหญ่เลยอะยืนข้างๆคือกิ้วก้าวกิ้วก้าวกิ้วก้าวใหญ่เลย
ไม่ไม่คือเคมีดีมากจริงเคมีดีมากคือมันได้ครบรสเลยแค่ดูเมื่อกี้ก็รู้สึกแล้วว่าแบบตอนหลังมีเสียน้ำตาด้วย
เฮ้ยเพราะเขาเป็นตัวเองซะจนดูแบบดูเนียน
อ๋อ
ดูไม่ได้เล่น
เฮ้ย ผมว่ายังมีความให้ตัวเองด้วยตัวเองอาจจะไม่เสียน้ำตาแบบนี้เอาไม่
เฮ้ยพี่ตี
ไม่เอาเอางี้ไหนๆทำการบ้านไปแล้วคุณเป็นหนุ่มบาร์โฮสใช่ไหม
ครับ
สมมติว่านี่เป็นลูกค้าของคุณนะ
โอ้โห
โอ้เหนื่อย
เออ
โอ้โหแบบนี้เหนื่อยเลย
เออนี่นี่นี่
ก็ไม่สมมติอ่ะเขาคือลูกค้าของคุณจริงๆอ่ะ
ผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนใจดี
ออดอ้อนให้เขาสนับสนุนละครคุณหน่อย
คือก่อนจะเอาอ้อนสนุกละครคือทุกคนได้โปรดเตรียม budget ไว้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มาแน่ครับผม
เอ้
โอ้โห
ย
อันนี้นอกจากเป็นหนุ่มบาร์โฮสก็ยังเป็นเซลล์ด้วย
ครับ ก็อย่าลืมนะครับบนพระจันทร์มีกระต่ายนะครับ
อ่า
อ่า และอย่างที่บอกไปแล้วว่าบนเวทีนี้มีหนึ่งคนที่มีผลงานสองเรื่อง
อืมคุณนั่นแหละ
ไม่ต้องเลิกลาก
แหม
แล้วเหรอครับอ๋ออ๋ออ๋อครับผม
ไม่ต้องหันสิคุณนั่นแหละบอกไปแล้ว
ครับผม
ก็ก็อันนี้ก็เรื่องเรื่องต่อไปนะครับของเอ่อละครสองทุ่มครึ่งนะครับก็เป็นของพี่ฟิล์มเขานะครับ
ครับ อ่า
ก็เอ่อเรียกว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นดราม่าแฟนตาซีแล้วก็ suspense
โอ้โหหลายรสเลย
นะฮะ แล้วก็
หลายแนวเลยนะฮะ
นะคุณ
เอ่อก็ต้องต้องบอกบอกว่าเขาก็เอ่อแสดงคู่กับนางเอกที่ยังไม่เคยมาร่วมงานกับช่องวันสามสิบเอ็ดเลย
อุ๊ย
ด้วยนะ
อุ๊ย
อันนี้ก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็ยังมีเอ่อคุณเจตเจตพิพัฒน์ร่วมแสดง
ฮะ
ใช่ครับ
ด้วยอีกเหมือนกันนะครับ
อ่า
จะเป็นเรื่องราวจะเป็นอะไรยังไงไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าครับผม
โอ้โห
โอ้ย
สุดยอด
อุ๊ยเข้มข้นเข้มข้นเรื่องนี้เข้มข้น
แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นางเอกก็มาอยู่กับเราด้วยนะครับเชิญพี่ฟิล์มไปเชิญคุณมินหน่อยนะค้รับ
เย
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมินพีชญา
ต้อนรับมิน โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย
โอ้ยเจอเลยครับน้องมินเป็นไงฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคือไม่ถามไม่ได้เลยอะว ว่าทำไมถึงตกปากรับคำแล้วตกลงใจที่จะเล่นเรื่องนี้กับช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นครั้งแรกอะคะมิน
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าอยากร่วมงานกับช่องวันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่า
นี่
ได้คุยได้คุยกับพี่ป้อน แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ก็โปรเจกต์ก่อนหน้านี้คิวอะไรมันก็ไม่ลงตัวใช่แล้วก็ด้วยตัวบทตัวอะไรหลายๆอย่างมันก็มันหลายเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าปีเนี้ยพอมีบทเรื่องเนี้ยติดต่อมาแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่มินกำลังแบบชอบการแสดงแบบนี้พอดีเออเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เป็นเกียรติมากเลยถ้าจะได้เล่นคือมินก็ยอมเคลียร์คิวทุกอย่างเลยนะธุรกิจอะไรทุกอย่างมินแบบมินจะเล่นเรื่องนี้
ยังไม่ลงตัว อ่า เฮ้ย
ก็บอกผู้จัดการว่ามินจะเล่นเรื่องนี้
ฮะ
นี
แล้วพอมาร่วมงานกับช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นยังไงบ้างครับ
่
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นก็คือชอบพี่บอยอยู่แล้วมาตั้งนาน
โอ้ยหุยยูแฟนหุยยูแฟน
เคยมีโอกาสได้เล่นเอ่อละครเวทีกับพี่บี้สมัย
เล่นเป็นเป็นอ่าเป็นอะไรนะเป็นเป็นแฟนมีตอยู่อยู่ใช่ไหมที่ที่ที่เอ่อเป็นเหมือนเป็นเหมือน
สมัยพี่บอยยังกำเอ่อ musical อ่ะ ใช่ เป็นเหมือนแบบ musical อะไรสัก
เอ่อ อะไรเล็กๆน้อยๆ
อ่
อย่างใช
ที่เป็นเป็นบนเว่ทีแล้วก็ถ่ายถ่ายทำ
า
แล้วเราก็
ที่ที่ตอน
อ๋อ
ซ้อมแล้วมินก็แบบ
นั้นช่วงเดอะสตาร์ช่วงช่วง
ชอบแนวการแสดงแบบนี้เรารู้สึกว่า
ครับ
อ่า
บ้านเนี้ยเป็นครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับการแสดงเออแล้วมินก็เป็นคนชอบแล้วทุ่มเทกับเรื่องการแสดงมากๆไม่ว่าจะดูของต่างประเทศของไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาดูเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าโหมันเป็นทางละครใหม่ที่จะเปิดอุตสาหกรรมของไทยแต่มันก็ยังมีความที่แบบดูง่ายอ่ะ
ครับ ครับ
ดูง่ายแต่ว่าการแสดงก็จะมีหลาย layer ซึ่งแบบตื่นเต้นมากๆแล้วพอได้ร่วมงานกับทุกคนที่นี่ก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
ฟิล์มเป็นไงฮะฟิล์มเป็นไงฮะ
เออทำไมฟิล์มดูดูร่วมมือดูเรียบร้อยอยู่เหมือน
ฮะ ฟิล์มฟิล์มดูสุภาพทำไม
ไม่อันนี้นี่ใครครับพี่ฟิล์ม
เออ
ไม่ต้องเล่น
หรือพี่เจด
อันนี้พี่ฟิวหรือพี่เจดนะ
นี่พี่ฟิล์มหรือพี่เจดครับ ผม
เออเพราะเพราะในเรื่องเนี้ยคือ
เจดเจดพิพัฒน์ครับ ใช่
เพราะในเรื่องนี้คือเอ่อคือเป็นร่างของฟิล์ม
ประสบอุบัติเหตุ ค่ะ
แล้วเจดเป็นวิญญาณเป็นจิต
ใช่ครับ
ของเจด
เขาไปอยู่ในร่างของ
เข้าไปในร่างของฟิล์ม
ใช่ครับ
เออก็เลยต้องถาม
อ่ะแล้วนี่คือ
อันนี้คือใคร
ว่าตอนนี้ตอนนี้เป็นใคร
อันนี้คือใคร ผมเจดครับ เจดพิพัฒน์ ไม่เจอนานเปลี่ยนไปนะเฮ้ยว่าไงน้อง
เกลียดแววตา
ไม่
ผมเป็นเจด
ไม่ถ้าถ้าเหมือนเจต้องพอผ่านกระจกแล้วต้องเล็งด้วย
แหมเขาไม่อยู่แล้วใช่ไหม
นะฮะก็เรียกได้ว่าพี่บอยครับละครสี่เรื่องสี่รสกันเลยทีเดียวนะฮะ